อธิบายศีลห้าอ่ะพี่เทวันบอกว่าเอาศีลห้าก่อนละกันเอาก่อนจะไปสติปัฏฐานสี่ศีลห้าก็อยู่ใน อ่าถ้าพี่เทวันเนาะศีลห้าก็อยู่ในหลักของอะไรครับธรรมในธรรม อ่าผมคุยกับพี่เทวันพี่เทวันก็ถามอย่างเป็นผู้มีบัณฑิตนะครับถามอยากรู้ว่าศีลห้าคืออะไร อ้าวอธิบายศีลห้ามีห้าข้อเนี่ยในฐานะเราเป็นฆราวาสเราจะปฏิบัติตนอย่างไรและมีคุณมีโทษอย่างไรนะครับสวัสดีพี่โบมณีด้วยนะครับ ข้อแรกครับ ปาณาติบาตฆ่าสัตว์ พระองค์ตรัสไว้ชัดเจนเลยครับพี่เทวันว่าการทำผิดศีลข้อแรกเนี่ย จะมีเหตุปัจจัยมีผล นะครับกับคนผู้นั้นเนี่ย ไปในเหตุปัจจัยที่ทำให้มีอายุสั้น มีโรคมาก นะครับพระองค์ตรัสไว้ในพระสูตรครับในเรื่องของกรรม นะพระองค์ตรัสเอาไว้ว่าจะเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตาม นะครับถ้าเป็นคนที่ฆ่าสัตว์มากมือเปื้อนเลือดนะครับทรมานสัตว์ทำลายสัตว์ทำลายสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยบ่อยๆเนี่ยพระองค์บอกว่า บุรุษหรือสตรีผู้นั้นจะเกิดเป็นมนุษย์ในชาติใดๆก็ตาม เกิดมาก็จะมีอายุสั้นมีโรคมากเห็นนะคนเราเลยเกิดมาบางคนเกิดมาโอ้แข็งแรง นะอ่าแข็งแรง นะบางคนเกิดมาตั้งแต่เด็กก็ป่วยเห็นไหมครับป่วยมากเดี๋ยวก็เข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลมันมีเหตุปัจจัยอยู่มันมีเหตุปัจจัยอยู่แล้วละนันที่ไม่ประเมินใจใครอนุโมทนากับน้องเบนซ์ด้วยนะครับกับกล่องสองร้อยเหรียญอนุโมทนาสาธุนะครับ อ่าสังเกตดูเห็นไหมครับ ข้อแรกถ้ารักษาศีลพระองค์บอกว่าใครที่รักษาศีลห้าได้เนี่ย จะเป็นคนที่ภัยเวรน้อย อ่าสิ่งเหล่าอื่นรอบข้างจะไม่เบียดเบียนคนผู้นั้นเห็นไหมครับ อ่าเพราะศีลเนี่ยคือศีลห้าเนี่ยคือมรรคแปด ใครรักษาศีลแสดงว่าท่านกำลังเดินมรรคอยู่เข้าใจไหมอ่าข้อแรกนะครับข้อแรกนะ อย่าไปฆ่าสัตว์อย่าพยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปทำร้ายทำลายสัตว์เล็กสัตว์น้อยถ้าคุณเลือกได้หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะมีจิตเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อสัตว์เหล่านั้นสัตว์เล็กสัตว์น้อยหรือคนด้วยกันก็ตามแต่ นะครับอย่าไปทำร้ายทำลายอย่าไปอาฆาตมาตร้ายนะครับอย่าไปฆ่าไปแกงกันนะศีลข้อแรกข้อที่สองลักทรัพย์ครับพี่เทวัน ใครที่ลักทรัพย์ลักทรัพย์คือยังไงของที่มีเจ้าของทุกอย่าง เขาไม่อนุญาตให้เขาไม่ให้แล้วเราไปเอาของเขามานั่นคือการลัก คุณยังไม่ไปขอเขาไม่ได้อนุญาตเขาไม่ได้ให้เขาไม่อะไรแล้วคุณไปหยิบไปเอามานั่นคือการไปลักของเขา หรือมีใจโลภเพ่งเล็ง นะครับอยากได้อยากมีอยากเป็นโดยไม่สนฟ้าสนไฟสนบุญสนกรรมอะไรนะครับเกิดความโลภในใจเกิดอยากลักอยากได้ของของเขาอยากโลภอยากโกงเขาเนี่ย พระองค์บอกว่าใครที่ผิดศีลข้อนี้เนี่ยจะเป็นไปทำให้อะไรครับทำให้เสื่อมจากโภคทรัพย์ อ่าใครที่ทำผิดศีลข้อนี้เนี่ยโกง โลภเพ่งเล็งลักขโมยพวกนี้ หาทางรวยไม่ได้บอกเลยนี่คือทางเสื่อมแห่งโภคทรัพย์ครับ เห็นไหม ถ้าใครรักษาศีลข้อนี้ได้เนี่ย พระองค์บอกว่าทรัพย์อันเกิดขึ้นโดยธรรมนี่จะถูกปกป้อง จะไม่ถูกญาติอันไม่เป็นที่รักมากวน มาเอาไปจะไม่ถูกคนที่ไม่ดีมาเอาไปน้ำก็ไม่ไม่พัดพาไปได้ไฟก็ไม่ไหม้ไปได้เห็นไหมพระราชาก็ไม่ริบทรัพย์ไปได้โจรขโมยผู้ร้ายไม่ทำอันตรายไม่ได้เห็นไหมครับเมื่อทรัพย์สมบัติเกิดจากสิ่งที่เป็นธรรมคุณได้มาโดยอาชีพสุจริตไม่ไปโลภไปโกงไปลักของเขามาเนี่ยยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นแหละ นะจนกว่าคุณจะใช้ของคุณไปตามเหตุไปเห็นไหมครับแต่ถ้าเมื่อใดคุณได้ทรัพย์นั้นมาด้วยการลักด้วยการขโมยด้วยการทำไม่ดีว่าง่ายๆนะครับมันจะทางออกเดี๋ยวก็โดนคอเซนต้งคอเซนเตอร์เดี๋ยวก็โดนนั่นโดนนี่นะเบียดขับเอาเงินเอาทรัพย์โภคทรัพย์ของคุณออกไปเรื่อยๆเข้าใจไหมการรักษาศีลข้อสองสำคัญ ใครอยากร่ำอยากรวยอยากมีเงินมีทองแล้วไม่มีภัยเวรต่างๆเกิดขึ้นในระหว่างทางทรัพย์นั้นต้องเกิดขึ้นโดยธรรม ไม่มาจากการโกงการโลภการลักเข้าใจไหมนะครับอ่าสองข้อแล้วนะ ข้อที่สามประพฤติผิดในกาม นะครับใครที่ประพฤติผิดในกามนะผิดลูกผิดเมียผิดสามี ชาวบ้านเขานี่แหละ นะครับพระองค์บอกว่า จะอะไรครับ อ่าจะอะไรครับ จะทำให้มีเกิดการเกิดศัตรู นะครับอ่าเกิดศัตรูต่อกัน ครับจริงๆคุณไปสังเกตดูนะ อ่าข่าวข่าวดาลงดาราหรือเน็ตไอดอลที่เป็น เรื่องชู้สาวกันเนี่ยเห็นไหม คุณก่อเวรด้วยศัตรูนะ พระองค์บอกว่าใครที่ผิดศีลข้อนี้จะก่อเวรด้วยศัตรูจะมีศัตรูคู่อาฆาตมาก ชีวิตไม่สงบ โอ้โหมีพระพุทธเจ้ามีศัตรู คืออะไรครับมีคนคิดไม่ดีกับพระองค์เพียง เถรเทวทัตที่เป็นโอ้โหนะใช่ไหมทำทุกอย่าง มีคนเดียวยังวุ่นวายทั้งทั้งเรื่องเลยเข้าใจไหมครับ เรานับภาษาอะไรเนี่ย เราไป สร้างเวรสร้างกรรมเนี่ยเห็นไหมบางคนถึงกันฆ่าแกงกันเลยนะ อ่าเห็นไหมครับเห็นตามข่าวไหมตาม ยิง ฟันอะไรสามีเมียแย่งผัวแย่งเมียกันเนี่ย นะครับนะพระองค์บอกว่าวิบากกรรมคือก่อเวรด้วยศัตรูถ้าคุณไม่อยากมีศัตรูมีชีวิตด้วยความผาสุกนะครับคุณไม่มีแฟนก็ดีไปแต่คุณมีแฟนคุณก็ต้องรักครอบครัว นะครับอ่ามีโดยเฉพาะคนที่ จดทะเบียนมีลูกมีเมีย มีสามีเป็นตัวเป็นตนกันแล้วเนี่ยแล้วยังไปเที่ยวเตะยังไป เด็กส่งเด็กเสิร์ฟนู่นนั่นนี่อยู่เนี่ยก็ระวังไว้นะครับอ่าจบไม่สวยสักคน และหากินลำบากด้วยนะครับอ่าไปทางไหนคนก็เกลียดก็ชังถ้าเขารู้ว่าคุณเป็นคน มากผัวหลายเมียนะครับเห็นนะนี่ศีลข้อสามถ้าไม่อยากวุ่นวายและไม่อยากก่อเวรด้วยศัตรูนะครับอ่าพอดีพอเพียงกับคู่รักของเรานะครับอย่าไป นะอย่าไปเที่ยวไปเล่นอย่าไปคาราโอเกะอย่าไปนั่นไปนี่เข้าใจไหมอ่าก็ตามเหตุนะครับบอกทางไว้แล้วนะอ่าข้อต่อมาคือโกหก นะพูดโกหกศีลข้อห้านะครับ การพูดโกหกมากโกหกบ่อย จะทำให้คนผู้นั้นเนี่ยอะไรครับถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง เห็นไหมครับศีลข้อห้าถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง นะคุณโกหกในคนโกหกบ่อยๆนี่ก็ระวังไว้นะครับฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องพิจารณาข้อนี้ให้ดีนะครับข้อสุดท้ายศีลห้าก็คือดื่มเหล้า นะครับดื่มเหล้า แม้การดื่มเหล้าจะไม่ได้บัญญัติไว้ในกุศลกรรมบทสิบก็ตาม นะครับแต่ในศีลห้านั้นทรงบัญญัติไว้ว่าการดื่มเหล้านั้น จะมีส่วนทำให้ เป็นบ้า นะครับอ่าเป็นบ้า เคยเห็นคนเมาเหล้าแล้วมันเป็นคนปกติไหมล่ะ <laughs> นะอ่าใครเคยกินเคยดื่มใช่ไหมอ่าผมนี่ตัวตัวกันเลยนะครับอ่ากินดื่มเนี่ยนะครับเวลาเรา ดื่มไปดื่มไปดื่มเกินกำลังของเราไหมส่วนใหญ่ก็เสียสติ นะเต้นแรงเต้นกาขึ้นโต๊ะนะครับอ่า ทำทุกอย่างที่มันไม่เป็นตัวเองเห็นไหม พูดเพ้อเจ้อพูดหยาบพูดลามก นะครับอ่าแซวนั่นแซวนี่พูดเล่นพูดหัวมันก็เห็นไหมพอไม่มีสตินะครับมันก็เพ้อเจ้อไปมันก็ผิดศีลข้ออื่นไปเรื่อยฉะนั้นแล้ว นะครับพระองค์บอกว่ามีส่วนของการทำอ่าทำให้เป็นบ้า นะครับเห็นไหมกินเยอะๆ เดี๋ยวก็ป่วยเป็นโรคแล้วก็แอลกอฮอลิซึมมือไม้สั่นก็ลกลกลนลนนะครับเมามากก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้พี่รู้น้องรู้พ่อรู้แม่นะครับอ่ากลับมาบ้านเมาเหล้าก็ด่าเมียด่าลูก เห็นไหมอ่าวุ่นวายไหมวุ่นวายฉะนั้นแล้วศีลห้าของพวกเราก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องรักษากัน รักษานี่ไม่ต้องไปสมาทานที่ไหนหรอกครับไม่ต้องไปวัดไปอะไรก็ได้อยู่บ้าน พยายามอ่าพยายามรักษา นะเราหลีกเลี่ยงได้ สิ่งไหนเราหลีกหลีกเลี่ยงได้นะครับเราก็หลีกเลี่ยงเหมือนเราเดินไปตามถนนหนทาง นะเหมือนเราเดินไปตามถนนหนทางเราไปเห็น กองขี้หมากองขี้วัวขี้ควายเนี่ย ถ้าเราหลีกเลี่ยงข้ามมันไปได้ก็ข้ามไป นะครับใช่ว่าเราไปเห็นแล้วเราเอานิ้วไปจิ้มเอาเท้าไปเตะให้เท้าเราเหม็นให้มือเราเปื้อนเฉยๆเนี่ยแล้วจะไปทำทำไมถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ถ้าอันไหนหลีกเลี่ยงไม่ได้จงวางอุเบกขาในเนกขัมมะให้ได้ เหมือนอะไรครับเหมือนผมบอกเสมอว่าเสียงมา เสียงหมาเสียงแมวเสียงรถเสียงน่ารักใคร่ไม่น่ารักใคร่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคุณนั่งหน้าบ้านคุณนั่งจิบกาแฟหน้าบ้านดูสิ ว่าคุณจะได้ยินเสียงอะไรเต็มไปหมดแหละ ถูกไหมครับเป็นเสียงที่คุณอยากได้ยินก็มีไม่อยากได้ยินก็มี เห็นไหมครับ ไอเสียงไม่อยากได้ยินเนี่ยมันก็มีเสียงที่น่ารักใคร่น่าพอใจกับเสียงที่ไม่น่ารักใคร่น่าพอใจเห็นไหมแต่ได้ยินไม่ได้ยินอะไรก็ตามแต่คุณก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรคุณวางเฉยคุณเข้าใจว่าอันนี้เสียงนกอันนี้เสียงหมาอันนี้เสียงแมวอันนี้เสียงรถคุณก็ได้ยินมันทุกวันใช่ไหมคุณก็วางเฉยอยู่ได้เนี่ยอย่างนี้ อ่าถ้าเราหลีกเลี่ยงที่จะออกจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เราก็อยู่ในอุเบกขาในเนคขมมะคือเข้าใจความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเข้าใจความแปรปรวนของมันว่าเราจะได้ยินเสียงพวกนี้ตลอด เราจะเห็นภาพที่เราอยากเห็นบ้างไม่อยากเห็นภาพเห็นบ้างอยู่ตลอดเวลา เราก็ไม่ได้สามารถที่จะเลือกกินอะไรทุกอย่างเนี่ยอร่อยได้ทุกอย่างหรอกนะครับมันก็มีทั้งอร่อยทั้งไม่อร่อยทั้งพอใจไม่พอใจแต่เราไม่ได้เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นสรณะก็คือไม่ยึดในมันนั่นแหละไม่ยึดในสิ่งเหล่านี้เห็นนะเราก็มาวางอยู่อุเบกขาไม่ยินดียินร้าย นะทุกข์ก็รู้ว่ามันทุกข์ร้อนหนาวก็รู้ว่ามันร้อนมันหนาวแหละ นะครับแต่ก็ไม่ได้ทุกข์ได้สุขมากเกินไปยึดกับความร้อนความหนาวหรือความเป็นไปของสภาวะแวดล้อมรอบกายเห็นไหมครับนี่คือศีลห้า ทุกคนก็สามารถ ประพฤติปฏิบัติได้อยู่ที่บ้าน นะใครรักษาศีลห้าอยู่นั่นคือผู้ที่กำลังเดินมรรคอยู่ เข้าใจนะครับ อ่าเข้าใจนะใครที่พยายามนะครับรักษาศีลห้า พัฒนาตัวเองโดยการ รักษาศีลห้าเนี่ยคือคุณกำลังเดินมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาศีลคือการเดินมรรค คือการฝึกตนใครมีศีลดีเนี่ย เวลาไปฝึกสมาธิสมาธิจะตั้งมั่นได้อย่างรวดเร็ว เห็นไหมครับอ่านิวรณ์ห้าก็จะดับเร็วด้วยใครที่รักษาศีลห้าเนี่ย นิวรณ์ห้าเห็นไหมครับเดี๋ยวก็ไปคุยกันอีกในสติปัฏฐานสี่โอเคเนาะอ่าก็พี่เทวันจะได้เข้าใจ เขาเรียกอะไรครับเข้าใจในเรื่องศีลห้าว่ามันมีภัยเวรการไม่รักษามีภัยเวรอยู่แล้วเห็นไหมครับมีภัยเวรวุ่นวายใครรักษาศีลห้าได้ภัยเวรก็จะลดลง ใช้ชีวิตอย่างผาสุก คุณคิดดูสิครับ ถ้าประเทศเรากลุ่มก้อนประชาชนหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเหมือนพวกเราทำอยู่เนี่ย อ่า ถ้าพวกเรารักษาศีลห้าได้ มันโลกยูโทเปียเลยนะ มันไม่ต้องมีกฎหมายอะไรคอยมาจัดการตีรันฟันแทงกันด่าทอกันเห็นไหมครับอ่ะข้อแรกไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนกันเนี่ยถ้าสังคมใดนะครับอ่ากลุ่มก้อนใดรักษาศีลข้อนี้ได้เนี่ยภัยเวรการเบียดเบียนการอาฆาตมาตร้ายตีรันฟันแทงกันการฆ่ากันเนี่ยลดลงไหมลดลงถ้าในชุมชนนั้น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รักษาศีลห้าได้เนี่ยข้อแรกเห็นไหมครับ ไม่มีการเบียดเบียนกันเลยนะ ข้อสองอะไรครับ ข้อสองอะไรครับ ไม่ลักเห็นไหม มะม่วงมะละกอเปิดบ้านไว้ลืมปิดบ้านประตูบ้านคนข้างบ้านก็ไม่ลักของกันต่างคนต่างมีศีลไง ดูแลให้กันได้เห็นไหมครับชุมชนนั้นเขาก็มีความสุขนี่ ตำรวจไม่ต้องมายุ่งเลยเห็นไหม ต่างคนต่างมีศีลอ่ะดูแลสอดส่องร่วมกันเฮ้ยลืมปิดบ้านเออดูแลช่วยกันฉันไม่ได้ไปไหนก็ ขนาดมะม่วงเลยมาบ้านก็ยังไม่เก็บขอกันกิน เห็นไหมครับขอกันกินอย่างนั้นเห็นไหมครับภัยเวรก็จะไม่มีอะไรอีกครับ อ่าไม่ผิดลูกผิดเมียเห็นไหมมันจะวุ่นวายไหมกลุ่มก้อนนั้นสังคมนั้น อ่าไม่โกหกต่อกันมันจะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นไหมไม่มีไม่เป็นสังคมแห่งการดื่มเมาไม้กันเห็นไหมครับแค่ศีลห้าเนี่ยคุณคิดภาพดูคุณเคยอ่าน หนังสือของเซอร์โทมัสมอร์ไหม อ่ายูโทเปีย นะครับยูโทเปียแต่ว่าของเซอร์โทมัสมอร์นี่ก็จะแต่งในความคิดจินตนาการของตัวเองว่า โลกยูโทเปียเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นะครับแต่โลกยูโทเปียโลกแห่งความเท่าเทียมในศาสนาเราเนี่ยก็คือการเป็นผู้มีศีลห้านี่แหละ นะครับการเป็นผู้มีศีลห้านี่แหละเห็นไหมครับนี่แหละ นะเขาเรียกว่าในสหวิทยาเนี่ยนะครับอย่างไอน์สไตน์เขาก็พูด ทฤษฎีสัมพันธภาพใช่ไหมอ่าการพูดถึงองค์รวมของความรู้ทั้งหมดนั่นแหละนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสหวิทยานะผมเองศึกษาธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยก็ศึกษาในแนวสหวิทยาเขาเรียกว่าอย่างนี้นะครับก็คือเราก็เอาทางโลกมาเป็นตัวประกอบด้วย นะแล้วก็วิเคราะห์นะครับในพระสูตรว่าการมีชีวิตของพวกเราเนี่ยการดำเนินชีวิตการกินอยู่หลับนอนของพวกเราเนี่ย นะมันสอดคล้องมันตรงกันกับหลักธรรมไหนบ้างและเราจะปรับแก้ให้ตรงกับคำสอนของพระเจ้าใดบ้างเห็นไหมครับ